ผมสั่งซื้อกล่องที่มีการโฆษณาว่าเป็นกล่องประหยัดไฟ มีการโฆษณาว่าสามารถช่วยประหยัดค่าไฟปีละหลายบาท แต่เมื่อวานผมทดสอบให้ดูแล้ว ทดสอบกับโหลดหลายตัว ไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับ แต่ทดสอบกับโหลดบางตัวเนี่ย ส่งผลทำให้กระแสในระบบสูงขึ้นด้วยซ้ำไป แต่ไม่ว่าจะทดสอบกับโหลดตัวไหนก็ตาม กำลังไฟฟ้าในระบบยังคงที่ เมื่อกำลังไฟฟ้าในระบบยังคงที่เนี่ย เราก็ยังต้องจ่ายค่าไฟเท่าเดิมอยู่ดีครับ นอกจากไม่ช่วยประหยัดค่าไฟแล้ว มันยังเป็นภาระกับระบบไฟฟ้าภายในบ้านเราด้วย เพราะว่าถ้าบางเวลาเราต่อโหลดที่มีค่า power factor แบบ leading แล้วเอาอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยไปเสียบเข้าที่เต้ารับ หรือเสียบเข้าที่ปลั๊กไฟตรงจุดไหนก็ตาม มันก็จะส่งผลทำให้ค่า power factor น่ะลดลง แล้วกระแสในระบบเนี่ยสูงขึ้น เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นอกจากไม่ได้ช่วยให้เราประหยัดค่าไฟแล้วยังเป็นภาระกับระบบไฟฟ้าภายในบ้านเราด้วยนะครับ เพราะว่ามันทำให้กระแสในระบบสูงขึ้น เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่าภายในมันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แต่เมื่อวานผมทดสอบให้ดูแล้วนะ ว่ามันไม่ช่วยประหยัดค่าไฟ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่า ภายในมีอุปกรณ์อะไรมั่ง ตรงนี้มีรอยบุ๋มๆ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นรูน็อต รูสกรูใช่จริงๆครับ ภายในก็มีแค่นี้ครับ อันนี้เป็นกล่องดำๆ แต่ดูแล้วข้างในลึกมาก น่าจะเป็นกล่องเปล่า ดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็นกล่องเปล่า เพราะว่าถ้าเป็น capacitor จริงเนี่ยมันไม่น่าจะบางขนาดนี้หรอก ข้างในเนี่ยลึกมากเลย ถ้าดูจากความลึกแล้วเนี่ย ข้างในมีประมาณนี้เอง ดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็นกล่องเปล่า ไม่น่าจะใช่ capacitor capacitor ก็มีแค่นี้ครับ อันนี้เป็น capacitor แบบ mylar อันนี้เป็น capacitor แบบ electrolytic เป็นแบบมีขั้ว เพราะว่าวงจรเนี้ยมันมีไฟของหลอด แอล อี ดี ด้วย ก็แสดงว่าต้องมีวงจรเรียงกระแสจากไฟ เอ ซี เป็นไฟ ดี ซี ด้วย เดี๋ยวผมจะถอดดูว่ามีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมอีกไหม ใช่จริงๆด้วย ไม่เกินความคาดหมาย อันนี้เป็นไดโอด bridge ครับ ทำหน้าที่เรียงกระแสจากไฟ เอ ซี เป็นไฟ ดี ซี เพื่อจ่ายให้กับหลอด แอล อี ดี แต่ก่อนที่จะจ่ายแรงดันให้กับหลอด แอล อี ดี เนี่ย มันจะต้องลดแรงดันโดยมี R drop แรงดัน จำกัดแรงดันจำกัดกระแสที่จ่ายให้กับหลอด แอล อี ดี เพื่อไม่ให้หลอด แอล อี ดี ขาด ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นไดโอด bridge แล้วก็จะมีหลอด แอล อี ดี แล้วก็จะมี resistor จำกัดแรงดันจำกัดกระแส แล้วก็จะมี resistor ที่ทำหน้าที่เป็นโหลด คายประจุ ตอนที่ถอดปลั๊กแล้ว ขาปลั๊กมันจะได้ไม่มี แรงดันเกิดขึ้น เวลาไปโดนขาปลั๊กจะได้ไม่โดนไฟดูด มันก็จะมี R ทำหน้าที่คายประจุด้วย อุปกรณ์หลักๆก็มีแค่นี้เองครับ เป็น C Mylar C Electrolytic ทำหน้าที่ตัวกรอง ให้แรงดัน ดี ซี มันเรียบ อันนี้ก็จะเป็นวาริสเตอร์ ดูจากเบอร์แล้วก็จะเป็น ศูนย์ เจ็ด ดี สี่ เจ็ด หนึ่ง เค อันนี้เป็นวาริสเตอร์นะครับ อุปกรณ์หลักๆก็มีแค่นี้ครับ ด้านหลังก็จะเป็นไดโอด อันนี้น่าจะเป็นกล่องเปล่านะ เดี๋ยวผมจะลองบัดกรีออกมาวัดค่าความจุ ถ้ามันไม่มีค่าความจุอะไรขึ้นเลย ก็แสดงว่าไอ้กล่องดำๆนี้เป็นกล่องเปล่า เดี๋ยวรอหัวแรงร้อนสักครู่ เดี๋ยวเดี๋ยวจี้เอาไอ้กล่องดำๆนี่มาวัดค่าความจุดูว่ามันใช่ capacitor หรือเปล่า แต่ผมคาดว่าน่าจะเป็นกล่องเปล่านะ เพราะดูแล้วข้างในมันลึกมาก โอเค เดี๋ยวมาวัดค่าความจุดูว่า มันใช่ไหม มันใช่ capacitor ไหม หรือว่าเป็นกล่องเปล่า สรุปแล้วไม่มีค่าความจุเลยนะครับ แสดงว่ากล่องนี้เป็นกล่องเปล่า ถ้ามันเป็น capacitor จริงเนี่ย มันจะต้องมีค่าความจุ แสดงว่ากล่องดำๆนี้เป็นกล่องเปล่าครับ ติดตั้งหลอกไว้เฉย capacitor ที่ทำหน้าที่ปรับปรุงค่า power factor ก็จะมีแค่ capacitor แบบ Mylar หรือ C Mylar ตัวนี้ตัวเดียวเองครับ โอเค อุปกรณ์มีแค่นี้เองครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ ทดสอบให้ดูแล้วนะครับว่าไม่ช่วยประหยัดค่าไฟ เป็นกล่องที่ทำหน้าที่ปรับปรุงค่า power factor เท่านั้นเอง ซึ่งผมอธิบายไปแล้วว่าการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไม่ได้เรียกเก็บค่า power factor จากบ้านพักอาศัยทั่วไปอยู่แล้ว ไม่ว่าจะไปปรับปรุงให้ค่า power power factor มันสูงขึ้นสักแค่ไหน ก็ไม่ส่งผลทำให้ค่าไฟมันลดลง แถมอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยปรับปรุงค่า power factor ให้สูงขึ้นเสมอไปนะ มันต้องดูโหลดในบ้านเราด้วย ถ้าโหลดภายในบ้านเราเป็นโหลดแบบ leading เนี่ย พอเสียบอุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าค่า power factor ลดลงด้วยซ้ำไป ทำให้กระแสในระบบนี้สูงขึ้นอีกต่างหาก นอกจากไม่ช่วยประหยัดค่าไฟแล้ว ยังส่งผลทำให้ กระแสไฟฟ้าในระบบไฟฟ้าภายในบ้านเรามันสูงขึ้นด้วย เป็นภาระเปล่าๆ ไม่ช่วยประหยัดค่าไฟนะครับ มีแต่ภาระอย่างเดียว สร้างภาระให้ระบบไฟฟ้าภายในบ้านเราอย่างเดียว ไม่ต้องไปซื้อมานะครับ ถูกหลอกนะครับ